สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟซี ยายจิจะลงแนวทางของลาววันที่ อ๋อ ก็จะเป็นวันจันทร์ใช่ไหม 8 9 10 11 เนาะ ใช่ มันเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะ ที่ 11 ก็จะเบิ่งของวันที่ 11 เด้อจ้ะ ยายจิจะให้เบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย อาจารย์ก็จะเป็นจั่งใดพี่น้อง มันคือไม่มาเลยเนาะ หลักสิบอาจารย์ไม่มาสักตัวเลยเนาะ มาก็มาเป็นหน่วยเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นหลักร้อยพุ้นนะ ห้าเพิ่นก็ดีเนาะพี่น้อง ชน 5 มาเป็นหลักหน่วย ล่างเนาะจ้ะ สี่ตัวเด้อจ้ะ ไม่เป็นหลักสิบเลยเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง คือเจ็บอีกแล้วทีนี้นะ อาจารย์เอ๋ยอาจารย์ ยายจิก็ไม่เข้าเหมือนกัน แต่ก็มีอยู่อาจารย์เดียวเนาะ คือวิ่ง 0 วิ่งตัวเดียวน่ะคือ 0 มา 03 เนาะพี่น้องจ้ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า เดี๋ยวยายจิจะลงให้เด้อจ้า งวดวันที่ 8 9 10 ใช่ไหม แม่นบ่พี่น้อง 8 วันศุกร์ 9 วันเสาร์ 10 วันอาทิตย์ 11 ลาวพัฒนาเนาะ ยายจิแฮงฮ้อน ลาวพัฒนา อาจารย์เพิ่นก็บอกว่า โอ้ย จั่งใดเนาะ เอฟซี ทำไมไม่เข้าเลยเนาะ อาจารย์บอกผิดทุกอาจารย์เลย ไม่มาเลย อาจารย์บอก โอ้โห ตาย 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 อาจารย์บอก ขอโทษขออภัยด้วยนะ อาจารย์บอกแบบนี้ มันไม่เข้าเลยสักหลักเลยเนาะจ้ะ วันที่ 11 สค 68 สู้ๆ เด้อพี่น้อง ก็ตามเบิ่งเช่นเคยเนาะจ้ะ เพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะ แต่มันก็เข้ามากกว่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ สายหลักสิบ บนล่าง สายหลักสิบบนล่าง อ.กอบ อ.นิว อ.กอบได้ <coughs> 8 3 5 อ.กอบเพิ่นชนอยู่ที่เด้อพี่น้อง อ.กอบชน สูตรของเพิ่นเด้อจ้ะ ชนที่เลข 5 เด้อพี่น้อง <laughs> ชนที่ ชน ตัวชนเด้อ ชน สูตรของเพิ่นน่ะชน 5 เด้อจ้ะ ก็เลยเหลือสามตัวเด้อพี่น้อง ออนิว ไหนออนิว ออนิวจ๋าอยู่ไหน ออนิวอยู่นี่ ออนิวอยู่นี่ ใช่ไหม ออนิวได้ 6 กับ 8 ชน สูตรเพิ่นชนเด้อ ออนิวนะจ๊ะ สูตรเพิ่นชนอยู่ที่ 8 เด้อจ้ะ สูตรออนิวชนอยู่ที่ 8 8 ชนกันอยู่สามตัว อ.กอบ 5 ชนกันอยู่หนึ่งตัวเนาะ แต่ออนิวนี่จากสี่ตัวเหลือสองตัว ชนที่เลข 8 สามชุดเลยเด้อจ้ะ อ.เกียง 4 กับ 5 ไม่ปักหลักเด้อจ้ะ สู้ๆ ตามต่อเด้อจ้ะ ยังไงก็มีเข้ามีหลุดเด้อ เป็นของธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แคปหน้าจอเด้อจ้า หลักสิบบนล่างเนาะจ้ะ อ.กอบ ออนิว งวดที่ 52 ออนิวงวดที่ 51 เด้อจ้ะ อ.กอบเด่น 3 กับ 5 ออนิวเด่น 6 กับ 8 เด้อจ้ะ ออนิวชน 8 นะ อ.กอบชน 5 มันจะบ่เป็น 3 มันบ่เป็น 5885 บ่พี่น้อง มันเป็นจั่งใด แล้วก็มาชน 5 มาชน อ.กอบชน 5 กับ อ.เกียงเนาะจ้ะ ไม่ปักหลัก ไม่ปักหลักเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นตัวชนเนาะจ้ะ ตัวชนเด่น โอ้ย มื้อนี้ยายจิน่ะพี่น้องเอ้ย ไปสอนอาชีพชาวบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อยพี่น้อง มีแต่ผู้สูงวัย เฒ่าชะแลแก่ชราพี่น้อง บ่ได้มีวัยรุ่น บ่ได้มีเด็กเลยพี่น้อง มีแต่ผู้เฒ่าพี่น้อง มีแต่ผู้สูงวัย เพื่อจะสอนได้พี่น้อง แต่ก็ยังดีนะบ้านนี่ ตำบลบ้านโคกนี่นะ มันก็ยังดีเลยพี่น้อง จำง่ายพี่น้อง สอนจำเร็วได้เร็วดีจ้ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยเหนื่อยปานใด แต่ก็เหนื่อยอยู่ที่ว่า แขมมันคันพี่น้อง ยายจีน่ะเป็นคนแพ้แขมอยู่แล้ว ยายจีก็เลยหยุดไปนานแล้ว ยายจีก็เลยหยุดตั้งนานแล้ว ทีนี้เขาก็มาเรียกยายจีไปช่วยแบบนี้นะ ยายจีก็ต้องไปแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่าครูที่สอนอยู่ตำบลนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของยายจีอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง ทีนี้ลูกศิษย์ก็เลยว่าให้อาจารย์น่ะมาช่วยแบบนี้นะ ยายจีก็เลยไปช่วยลูกศิษย์ เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรง เขาป่วย เขานั่งนานไม่ได้ เขาปวดขา แล้วก็เขาก็ปวดแขน ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ให้อาจารย์ไปช่วยด้วย ทีนี้นะ แต่ลูกศิษย์ยายจิเขาก็เก่งนะ เก่งทุกคนที่ยายจิสอนมา มีอาชีพทุกคน ยายจิสอนมา โอ้โห หลายสิบหมู่บ้านนะ ในจังหวัดมุกดาหารนะ ยายจิสอนแทบเกือบอำเภอนะ อำเภอ ทุกอำเภอแล้วก็เกือบทุกหมู่บ้านเนาะ แต่บางโซนก็บางอำเภอก็ให้เขาจัดการไปแต่ละอำเภอ แต่อำเภอส่วนมากอำเภอเมืองยายจิจะเป็นคนรับผิดชอบสอนเนาะ แต่ทีนี้เขาก็มีอาชีพทุกคนเด้จ้ะ สอนไม้กวาดดอกหญ้า เด่นชนที่เนาะจ้ะ ที่ 8 เด้อจ้ะ เด่นชน 8 แล้วก็เอารอง 5 ไหมเนาะพี่น้องเนาะ เด่น ตัวชนเด่น 8 เด้อจ้ะ รอง 5 เฉพาะสามอาจารย์นี้เด้อจ้ะ และอาจารย์เอียกของ อ.เอียกก็ไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะจ้ะ รอง 5 เนาะจ้ะเนาะ นี้ชน 8 แต่ละสูตรเด้อจ้ะ เพิ่นจะชนกันจั่งซี้จ้ะ ถ้าชนก็เหลือน้อยตัวลงจากสี่ตัวเนาะจ้ะเนาะ จ้า ยายจิขอให้เอฟซีจงโชคดีนะจ๊ะ ยายจิขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ ให้เป็นแค่แนวทางเด้อจ้า จ้า ยายจิขอให้เอฟซีจงโชคดีนะจ๊ะ สู้ๆ จ้า สวัสดีจ้า